ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอรมนาแล้วฮ่าฮ่าโย่
ต้นมึงถ่ายอะไรทำแรงสะเก็ด
พูดเลยครับ
ตอนนี้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้เรามาถึงสะพานพุทธแล้วครับ ต้นกำเนิดของ
แผนกล้อง
อย่างที่เราได้เห็นกันนะครับ
วันนี้มีแม็กแม่งเด็กจริง
ๆนี่เราจะมาพบกับ
ถ่ายวิดีโออย่างเงี้ย
ก็ได้เห็นวิวทิวทัศน์ไปแล้วครับสะพานพุทธ
ครับ ZJG กำลังตั้งหน้าตั้งตาถ่าย แหล่งกำเนิด origin นะครับ
บอกพ่อเลี้ยงของนะครับ
เรากำลังจะมาดูว่า ZJG ถ่ายอะไรกันอยู่ครับ
รายการ เกรียนนอกกะลา วงเวียนชีวิตไปเดินแหล่งนี้มันเด็ดจริงๆเลยครับ
ไอ้หนึ่งบัวเดี๋ยวโอ้โหเดินไปโค้ง
ในโรงงานอายุ
私テリヤキボーイズ
เราอยากหาใคร ใครจะนำครับ
ไม่รู้ว่าทันเสียงหรอครับเสียงกระหึ่มดังได้ใจมาก
ผมให้เดินนำเลยครับใครอยากใครนำครับ
วันนี้กระผม
แม่ง
We rock the wheels
เอาละครับไป
Can't be out with the baseball
ถ่าย อะไรกันเนี่ย เดี๋ยว
เดินกันเลยครับ
มาถ่ายอะไรครับ
ครับ
นี่มาถ่ายทำสารคดีนะฮะ เราจะไปถ่ายอะไรครับขอจุดประสงค์ครับพี่
โล่งกว่า
ฝั่งนู้นโล่งกว่านะครับ แต่ว่า
ตามอ่ะ
คนไม่เยอะชิบหายนะครับ
รอบ
แต่คนแม่งก็เยอะมากนะฮะ ไม่ทราบว่าจุดประสงค์ในการถ่ายรูปเราจะมาถ่ายอะไรกันครับ
มึงเห็นบ้านของฟัดก็วันนี้แหละ
เดี๋ยว
ยอมวันนี้ยอมผมพูดงี้ครับ
วันนี้เรามา
ยอม
จุด
เดี๋ยว
origin นะครับเรา
ที่นี่ที่ไหนครับ ต้องให้เกียรติ
เป็นแหล่งต้นกำเนิด origin ครับ
เพาะเลี้ยง
ข่าวตื้น
นี่ถ้าเป็นสตาร์คราฟก็เป็นแบบจุดศูนย์รวมของเผ่าเซิร์ช
เป็นบ่อน้ำบ่อน้ำ ไอ้นี่บ่อน้ำของดอน
เราว่าเราเดินกันดีกว่า
จะไปไหน
ก่อนจะ
ถามก่อนถามวัตถุประสงค์จะไปไหน
ไปแล้วนี่ครับเราจะไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปอะไรก่อน
ถ่ายรูปแล้วก็เดินไปใต้ไกลๆ
เราก็ต้องอยู่ฝั่งนู้นไง
เอา MC กับเอาคุณนุ๊กไปบวก
สะพานนู้น
ทางครับเราอยากหาใคร ครับเริ่มอยากแดกข้างล่างลงไปข้างล่างไหม
ไปเดินไปก่อนเนี่ยไป
ลงจะเดินถ่าย
อะไรก็ถ่ายไง มาเที่ยวไม่ถ่ายวิดีโอไงวะ
ทิ้งกันใช่ไหม
เรือต้องรู้ไหม 5 บาท ฝั่งนี้เป็นแต่ข้าวเหนียว
ถ้ามีอะไรก็กลับเอาปืนที่รถครับ ถ้ามีอะไร
ไม่เอามาด้วยเลยพลาดเลย
โม่หกนัดไงไม่หกเรื่องเอามาก็เท่านั้นแหละ อะไรนะ ดีได้ MC แล้วจับ
เขาข้ามไปอีกฝั่ง
เนี่ยข้ามฝั่งนู้นอ่ะ หน้าเราไปสะพานอื่น
โอ้
เปิดหูเปิดตาใครขายก่อนและระวังเหยียบตีนใคร
ขอความรู้สึกหน่อยครับ
คราวหน้าก็ไปสะพานอื่นกันนะสะพานพระราม8อะไรก็ได้นะครับไม่ต้องมาสะพานพุทธแล้ว
เราภูมิใจที่เรารอดไปได้
สะพานนี้มาแล้วคราวหน้ากูไม่มาแล้ว ใครชวนกูไม่มา
ไป ต้องเรียกสะพานนี้ใหม่เว้ย เรียกว่าสะพานสกอยแวน สกอยบิด
ยากเลยไหมเนี่ย ต้องไปยืนตรงนู้น วะตรงนู้น วะตรงนี้ ตรงนู้นนะ อย่าไปมาก มันมีแสงเนี้ยวางกระเป๋าไปดู เอาตีเหยียบตี
เฮ้ยตรงนี้มีร่องระวัง
มีอะไรขับไปก่อนมีอะไรขับไปก่อน เอาเว้ย เก็บเอา
โอ้ โล่งมากเลย มาถ่ายคอร์เปรตกันได้ไง
ต้องท่านี้แล้วล่ะ กูขอเดินกลับทางนี้นะกูขอเดินกลับทางนี้นะ
เนี่ย เห็นว่าแล้วอุ่นใจ
กูเดินแบบ
ลองไปในโรงงาน ไม่ถูก
เดี๋ยว
จะไม่ลอง
ระวังตีนตีเขามากเลยเดินแบบเจ็บ
ไม่น่าเชื่อแค่ถนน3 เลนกัน
เราไม่เอาความรู้สึกแตกต่างอะไร
เรื่องประตูนรก
รู้สึกได้เลยเนี่ย รู้สึกความน่ากลัวนี่แบบร่างตัวมนุษย์
เราหันหน้าเข้าธรรมะ หันหน้าเข้าสู่พระธรรม
I'll be back. 넌 다시 나를 찾을 거야. 그때 다시 내가 올 거야. 그 누구도 너를 나보다 사랑할 순 없기에.
갑자기 이러면 어떡해 난 어떻게 하란 말야. 네가 도대체 어떻게 이래. 난 네가 날 영원히 사랑할 거란 말 믿었단 말야.
약속했잖아. 영원히 변하지 말자고. 우리는 분명 맺어진 짝이라고. 분명히 맞다고 네가 그렇게 얘기했잖아.
I'll be back. 난 다시 나를.